ช่องส่องผี วันพุธที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้พบกับ
ผีที่อยู่ที่เนี่ยเขาต้องการให้ให้ครอบครัวเนี่ยล้มละลาย
บุกคฤหาสน์กลางกรุงอายุกว่า สองร้อย ปี
มีคนไม่ชอบที่นี่เยอะเพราะว่าที่เนี่ยมีทั้งที่ดินมีทั้งเงิน แล้วก็เคยเป็นคู่อริกับไอ้ตระกูลอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่
ก็ทำของใส่แม่ก็เลยจากที่มีเป็นร้อยล้านเหลือศูนย์บาทอ่ะแม่
ใช่ถูกต้อง
ส่องสำรวจบ้านโซเฮงไทย
คือบ้านหลังนี้เริ่มต้นยังไงครับเรนก็คือเริ่มตั้งแต่สมัยพระเจ้าตาก
ใช่ค่ะสมัยพระเจ้าตากจริงๆบ้านเนี้ยเป็นลูกหลานพระเจ้าตาก
ร่วมพิสูจน์ในช่องส่องผี พุธนี้ สองทุ่มสิบห้า ทาง YouTube Channel พร้อมกันทั่วโลก
วันนี้ไม่มีเพลงร้อง แต่มีคำคมจะมาบอก โปรดฟังให้ดี มีด คมกริบ อืม